Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ตารางจ่ายเงินชราภาพ 23-25 ปี ได้รับบำนาญ 4,800 บาท ถึง 5,250 บาท แต่ทำไมพอเราไปรับบำนาญจริงๆ มันเหลือแค่ 4,018 บาทเอง เพราะเหตุผลกลใดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่นะครับ ตารางนี้นะ เป็นตารางฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 15,000 บาทนะครับ ส่งมานะ 23 ปีจะได้ 4,800 บาท 24 ปีได้ 5,025 บาท 25 ปีได้ 5,250 บาท บางคนบอกว่าส่งมา 23 ปี เช่นเดียวกัน แต่ทำไมไม่ได้ 4,800 ได้ตัวเลขอื่นนะครับ ส่งมา 24 ปี เช่นเดียวกันทำไมได้ 5,200 5,025 บาท ส่งมา 25 ปีทำไมได้ 5,250 บาท เพราะอะไรมีเหตุมีผลอย่างไรนะครับ ด้วยความที่ต้องเข้าใจก่อนว่าเราใช้ฐานเงินสมทบจริงจากท่าน ซึ่งบางคนฐานเงินสมทบนะครับ ส่งมา 23 ถึง 25 ปีเนี่ยนะครับ ไม่เท่ากัน ทำให้เป็นผลให้บำนาญไม่เท่ากันด้วย อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ส่งประกันสังคมมา 23 ถึง 25 ปี ฐานเงินสมทบไม่เท่ากันดังต่อไปนี้เพราะประกันสังคมเอา 60 เดือน เอาฐาน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมาพูดคุยกัน เพราะนั้นเราต้องไปย้อนนะว่า 60 เดือนสุดท้ายหรือช่วง 5 ปีเนี่ย ฐานมันเท่าไหร่ บางคนเงินเดือนเนี่ยนะครับ ปีสุดท้ายยังไม่ถึง 15,000 ด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยผมแจกแจงให้ดูตามตัวอย่างนะ ปีที่1นะครับ 1,500 บาทต่อเดือนนะ คูณ 12 ก็ 126,000 บาท ปีที่ 2 11,000 บาท คูณ 12 ก็ 132,000 บาท ปีที่ 3 11,600 บาท คูณ 12 ก็ 139,200 บาท ปีที่ 4 12,000 บาทนะครับ คูณ 12 ก็ 144,000 บาท ปีที่ 5 12,300 บาท คูณ 12 ก็ 147,600 บาทนะครับ แล้วเอามาทำเป็นค่าเฉลี่ยยังไงนะครับ โดยการเอามาบวกกัน 126,000 บาท บวก 132,000 บาท บวก 139,200 บาท บวก 144,000 บาท บวก 147,600 7,600 บาท เท่ากับ 688,800 บาท ให้มันเป็นค่าเฉลี่ยก็หาร 60 เลยนะ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เท่ากับ 11,480 บาท เห็นไหมฐานไม่ใช่ 15,000 แล้ว แต่เป็นฐาน 11,480 บาท นี่คือฐานจริงนะครับของการคำนวณ แล้วเข้าสู่ยังไงนะครับ เข้าสู่ที่เราเคยเห็นกันเลยนะครับ 11,480 บาท สมมุติส่งมา 23 ปี เราจะไล่ 23 24 25 ส่งมา 23 ปีนะครับวิธีการคำนวณ ลบ 15 เท่ากับ 8 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 8 เท่ากับ 12% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 12% ที่ได้เพิ่มเป็น 32% 32% ของ 11,480 บาท เท่ากับเงินบำนาญ 3,674 บาทนี่นะครับส่ง 23 ปีได้ 3,674 บาท ส่ง 24 ปีล่ะนะครับ 24 ปีลบ 15 เท่ากับ 9 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 9 เท่ากับ 13.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 13.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ ผมแก้ก่อนนะ 13.5% ที่จะได้เพิ่มเท่ากับนะครับ 33.5% ที่จะได้เพิ่มนะครับ 33.5% ของ 11,480 บาท เท่ากับ 3,846 บาทนี่นะครับ25 ปีได้24 ปีได้ 3,846 บาทนะครับ ต่อมา 25 ปีนะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 11,480 บาท เท่ากับ 4,018 บาท นี่เป็นที่มาของ 4,018 บาทนั่นเองนะครับ เวลาคำนวณต้องคำนวณอย่างนี้นะ มันจะละเอียดยิบย่อยเลยนะครับ ทุกท่านจะได้ฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมด3ส่วนด้านบนนะครับส่วนที่1คือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปส.ที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน33หรือ39นะครับหรือ40นะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วนที่2นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุด12รายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่3นะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ PDPA กองทุนเงินทดแทนข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทนการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา 40 นะครับมาตรา 33 มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ